ซอยวัดแพรกวังตะเคียนนะครับ ซอยวัดแพรกวังตะเคียนเข้ามาในแยกนี้ แยกซอยสำอางนะครับ แยกสำอาง แยกซอยสำอางทะลุไปอีก 5 นาทีจะเป็นแนวรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมุ่งหน้าไป EEC นะครับ สวัสดีครับทุกคน เดชาครับ เดชาพาดูที่ดินแปลงสวยราคาจับต้องได้ อยู่ที่ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงหน้าถนนเส้นนี้ติดกับบ้านหลังใหญ่ๆแปลงสวยที่สวยหลังนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ย จะเป็น ศาลเจ้าแม่กวนอิม ตอนนี้นี่ตอนนี้นะเรามาขายที่แปลงนี้กันเนี่ย สวยๆกันที่แปลงนี้ฝั่งนี้เลย สวยๆแปลงนี้เลยนี่นะครับ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนี่100 เมตรนะครับ นี่เป็นที่นาด้านหลังนี่ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังติดถนนตามแนวยาวเลยนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น โรงสี ไม่ใช่โรงเส้นก๋วยเตี๋ยวครับโรงเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงนี้สวยๆตรงนี้ พิกัดอยู่ตรงไหนเอ่ย พิกัดอยู่ตรงซอยวัดแพรกวังตะเคียนนะครับ ซอยวัดแพรกวังตะเคียนเข้ามาในแยกนี้ แยกซอยสำอางนะครับ แยกสำอาง แยกซอยสำอางทะลุไปอีก 5 นาทีจะเป็นแนวรถไฟ ทะลุไปตรงนี้นะครับ ไปเส้น ฝั่งโน้นเลี้ยวซ้ายไปนะครับปากซอยเลี้ยวซ้ายไป จะเป็นแนวเส้น รถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมุ่งหน้าไป EEC นะครับ เรามาขายที่แปลงนี้สวยๆกัน แถวเนี้ยล้อมรอบด้วยหมู่บ้านจัดสรรหมดแล้วนะครับ หายากกันแล้วนะครับ ที่อย่างนี้สวยๆอย่างนี้ ติดถนนหน้ากว้าง100 เมตร อย่างนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆแบบนี้ 9 ไร่ 92 ตารางวา เราขายกันที่ไร่ละ2,500,000 บาทครับ ถูกต้องครับไร่ละ2,500,000 บาท สนใจติดต่อมาที่เดชาได้เลย 094-962-9282 ครับ มาพาเดินชมสวยๆสวยๆกันไปเลยครับ เข้าจากถนนสุวินทวงศ์เข้ามานะครับ สุวินทวงศ์ตรงแมคโครนะครับ ออกจากแปดริ้วมาผ่านโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลรวมโรงพยาบาล เกษมราษฎร์ลงมานะครับ แล้วก็จะ มุ่งหน้าไปทางสุวินทวงศ์เจอก่อนติดกับแมคโครซ้ายมือนะครับ ถนนเข้ามาเลี้ยวเข้ามา เขาเรียกว่าซอยวัดแพรกวังตะเคียนนะครับ ชุมชนนี้คนอยู่หนาแน่นมากนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพอยู่ใกล้กับตัวเมือง เพราะว่าตรงนี้ก็คือ ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เข้ามาวิ่งเข้ามาตามซอยวัดแพรกวังตะเคียนเข้ามาแล้วก็ถึงแยก ซอยสำอางนะครับ เดี๋ยวติดต่อเดชา 094-962-9282 ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ